สวัสดีวันอังคารจ้า
แอฟทักษอรมั่นใจเอาอยู่หากข่าววิวาห์แมทสงกรานต์เป็นจริง ขอบคุณคนห่วงความรู้สึกน้องปีใหม่ เชียร์ที่คำพรอึกอักเตรียมวิวาห์บิ๊กธนพลบอกขอศึกษาไปเรื่อยๆ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
เนสกาแฟเรดคัพเพิ่มอาราบิก้าบดละเอียดเพื่อความหอมยิ่งกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Pop News Daily นะครับอยู่กับอูและน้องเอมนะฮะเช้านี้วันอังคารอากาศดี
ถูกต้องเนี่ยค่ะเริ่มต้นที่ข่าวที่เราฟังเราก็แอบตกใจเหมือนกันตอนแรกว่ามีข่าวลืออย่างนี้
ๆครับ
ว่าคุณสงกรานต์ก็จะมีงานวิวาห์กับสาวแมทงานนี้หลายคนก็เป็นห่วงความรู้สึกของคุณแอฟแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเป็นห่วงความรู้สึกของน้องปีใหม่ซึ่งก็คือลูกสาวนั่นเองนะคะงานนี้เจอคุณแอฟก็ถามสนอยกันว่าเอ๊ะหนึ่งคือเรื่องเนี้ยจริงไม่จริง
ฮะ ครับผม
แล้วก็น้องปีใหม่ว่ายังไงบ้างนะคะงานนี้คุณแอฟก็ตอบชัดเจนเลยว่าไม่เคยนะคะทราบข่าวลือดังกล่าวเลย แต่ถ้าหากเป็นจริง เจ้าตัวมั่นใจค่ะว่าเอาอยู่ เพราะว่าเจ้าตัวนะคะให้ความรักแล้วก็ความอบอุ่นกับน้องปีใหม่อย่างเต็มที่นะคะ ส่วนตัวบอกเลยว่าไม่คิดเห็นใดๆ ไม่มีความคิดเห็นใดๆกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่เป็นห่วงความรู้สึกของน้องปีใหม่ด้วย
ไม่ทราบจริงๆค่ะ ก็มาทราบตรงนี้ค่ะ แต่ว่าสำหรับแอฟนะคะแอฟรู้สึกว่า แอฟเอาอยู่สำหรับในเรื่องลูกนะคะแอฟว่าแอฟให้ความรักความอบอุ่นเขาแบบเต็มที่พร้อมที่จะไม่ว่าจะเจออะไรยังไงสถานการณ์เหตุการณ์ไหนแอฟว่าแอฟดูแลเขาได้ในเรื่องของทั้งภายนอกภายในหมายถึงเรื่องของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เป็นห่วงความรู้สึกของปีใหม่ คือแอฟในฐานะของแม่คือขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ คือมันไม่มีอะไรมีค่าไปกว่าการที่รู้ว่ามีคนรักและเป็นห่วงลูกค่ะ
แต่เวลาสัมภาษณ์ที่แอฟเอ็มเชื่อว่านักข่าวก็มีความเกรงเหมือนกันแหละเพราะว่าแบบพี่เขาแบบนิ่งมากแล้วเหมือนเรื่องราวด้วยความที่ผ่านมานานแล้วแล้วพี่แอฟเขาก็นิ่งมาตลอดกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไงก็รอติดตามแล้วกันว่าเขาจะมีงานวิวาห์กันจริงไหม
ครับ ใช่ ครับ ลือนั้นจะจริงหรือเปล่า
ลือหรือเปล่านะคะ
นะครับอีกหนึ่งคู่ที่เขาก็ลือกันเหมือนกันแล้วเขาก็สงสัยมากว่าเอ๊ะจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่าสำหรับคุณเชียร์ที่คำพรนะฮะกับไฮโซบิ๊กธนพันธ์นั่นเองนะครับ
เขาก็คบกันมาหลายปีเหมือนกันนะ 2-3 ปีนะ
ใช่ ขออภัยเมื่อกี้ผมอ่านชื่อไฮโซบิ๊กผิดเป็นไฮโซบิ๊กธนพลนั่นเองนะครับก็คู่นี้เนี่ยเขาก็คบกันมาสักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี้ยคุณเชียร์เขาจัดงานฉลอง10
ค่ะ
ปีธุรกิจที่ทำกันมานะครับฝ่ายชายก็มาร่วมส่งกำลังใจให้ไม่ห่างเลยจนอดถามถึงข่าวดีเรื่องงานแต่งไม่ได้งานนี้คุณเชียร์บอกว่าขอดูกันไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าเห็นบอกว่ามีอาการอึกอักเล็กน้อยอึกอักยังไงลองฟังดูฮะ
อ๋อแต่งงานอีเวนต์ใช่ไหมคะ <laughs> แต่งงานอีเวนต์ คิดไม่ทันเลยเนี่ย ถึงก็ต้องถอดเพื่อมาต่อว่านะคะก็ไม่รู้อะ ไปเรื่อยๆค่ะไม่รีบร้อนนะคะคือทุกวันที่ไปเรื่อยๆก็เป็นวันที่ดีอยู่แล้วค่ะก็รู้สึกดีใจที่มีเขาอยู่ข้างๆก็ ครอบครัวก็เห็นเรา happy เขาก็ดีใจไปด้วยค่ะ
ก็เป็นอีกคู่ที่อาจจะไม่ได้หวานมากแต่ก็มีรูปคู่ให้เราได้อิจฉากันอยู่เรื่อยๆ
ครับ แต่ดูจากที่พี่เชียร์ไปขึ้นชกกับหมอเจี๊ยบเนี่ยผมว่าฝ่ายชายอาจจะมีการชะลอได้นะครับโอ้โห
เพราะว่าโหดเหมือนกันนะ
โหดมากนะ
โหดมากนะแต่ว่าก็เป็นคู่ที่น่ารักยังไงก็รอลุ้นแล้วกันว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่นะคะมาต่อที่หนึ่งข่าวค่ะข่าวนี้ก็เป็นข่าวของคุณพ่อพี่ลิเดีย
อืม ครับ ครับ
คือต้องเล่าอย่างนี้เอ็มเชื่อว่าหลายคนได้เห็นคลิปไปแล้วล่ะคือมันเป็นคลิปที่คุณพ่อเขาขับรถอยู่กับคุณแม่นั่นแหละแล้วก็ติดแต่โชคดีนะพี่อู
อืม กล้องหน้ารถบันทึกได้
มีติดกล้องหน้ารถไว้แล้วเผอิญว่ามีรถข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมถ้าจากกล้องมันชัดมากเลยว่ารถมันไหลมาชนแต่ทีเนี้ยคุณพ่อก็อาจจะไม่ได้
ครับ ครับ
concentrate ตอนนั้นเพราะรถมันติดอยู่เดินลงไปค่ะมีการยกมือขอโทษกันด้วยเพราะคุณพ่อเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยขับไปชน
ฮะ อ่า
และด้านคู่กรณีก็มีการแบบ
เล่นใหญ่
โวยวายเล่นใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะงานนี้เจอคุณลิเดียต้องถามหน่อยว่าจบไหมหรือว่ามีการดำเนินคดีอะไรต่อกันไหมนะคะ
อืม ครับ โอ้แต่ว่าหลักฐานขนาดนี้น่าจะจบนะ
ลิเดียก็เลยบอกนะคะว่าคุณพ่อเนี่ยไม่ติดใจเอาความด้วยนะคะโดยวันนั้นโชคดีมากคือถ้าเห็นในคลิปเนี่ยจะมีพี่คนขับรถเมล์
ครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นพยานเห็นเลยเขาก็เลยช่วยเอาไว้นะคะแล้วก็ยืนยันว่าคู่กรณีเป็นคนนะคะรถเนี่ยถอยมาชนซึ่งทำให้คุณพ่อเนี่ยโล่งใจไปได้นะคะแต่ในส่วนที่คู่กรณีโวยวายและไม่ยอมให้เรียกประกันเนี่ยส่วนตัวก็ไม่ทราบค่ะว่าต้องการอะไรกันแน่อย่างที่บอกโชคดีนะคะมีกล้องหน้ารถยืนยันและฝากให้ทุกคนนะคะติดกล้องหน้ารถด้วยเพื่อความปลอดภัยส่วนตอนนี้คุณพ่อก็บอกว่าไม่ติดใจเอาความอะไรค่ะ
เออ
ว่าก็ตามที่ทุกคนเห็นในคลิปอะไรเงี้ยค่ะ คือตัวเองก็ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เพราะว่าวันนั้นก็คือเป็นแค่ คุณพ่อกับคุณแม่สองคนที่ขับรถอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็คือเรามารู้อีกทีนึงตอนที่เขากลับมาถึงบ้าน ก็แน่นอนคือแบบตกใจอะว่าเฮ้ยทำไมพ่อเดียเขาไม่ได้เป็นคนชน แล้วทำไมถึงแบบทำไมเขาถึงลงมาแล้วแบบของขึ้นอะไรได้ขนาดนั้น ก็อันนี้เดียก็ไม่แน่ใจว่าเจตนาเขาคืออะไรอะไรเงี้ย แต่คือเราก็เห็นตามคลิปเหมือนที่ทุกคนเห็นนะคะ คือต้องบอกว่าทุกคนต้อง คือเราต้องใช้ถนนร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสติตลอดเวลา แล้วก็คอยแบบระวังเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดคาดฝันมันเกิดขึ้นได้เสมอ ก็จริงๆแล้วต้องโชคดีอะที่มีกล้อง แล้วก็โชคดีที่พี่มีพี่คนขับรถเมล์ที่แบบช่วยอยู่แล้วก็เป็นพยานให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะฝากทุกคนว่าก็มีสติติดกล้องค่ะ ช่วยคุณได้
มีสติแล้วก็ติดกล้อง
ใช่ อันนี้เรื่องจริงเลย เรื่องของกล้องนี่พี่ก็เพิ่งไปติดเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันก็มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้แล้วคือตอนนั้นอ่ะมันไม่มีกล้องไง
อืม
แล้วแบบเอ้ยเราก็
เอาผิดอะไรใครไม่ได้ถูกไหม
ใช่หลักฐานชิ้นสำคัญเนี่ยอยู่ในกล้องแล้วเดี๋ยวนี้กล้องคือเรียวมาก
ค่ะ
คือเราสามารถดึงไฟล์เข้ามือถือได้เลยทันทีนะฮะแบบไม่ต้องไปต่อคอมด้วยนะครับผมอ่ะไปดูข่าวสุดท้ายวันนี้ฮะของหนุ่มกราฟคณาวุฒินั่นเองนะครับเขาจึงเพิ่งจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวนะฮะแล้วก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ด้วยเห็นบอกว่า
อืม อืม
ไปที่เมืองทองเลยนะ นี่ก็เป็นฮอลเลยนะฮะเห็นบอกว่าเอาใจแฟนคลับสุดๆนะครับก็เพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดของหนุ่มกราฟเขามาด้วยวันที่
โอ้โห
4 ธันวาคมนะฮะวันเกิดปีนี้กราฟบอกว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษได้กินข้าวพร้อมหน้ากับครอบครัวนะครับรวมทั้งไม่ได้มีของขวัญให้ตัวเองแต่แฟนคลับให้เยอะมากเหมือนกันนะฮะก็อย่างเช่นการเช่าแบบว่ากำแพงป้ายโฆษณาอย่างเงี้ยตามสถานีรถไฟฟ้า
ค่ะ
เพื่อให้เหล่า FC ของเขาเนี่ยไปถ่ายรูปด้วยนะครับส่วนที่มีข่าวว่าแฟนคลับนั้นทุ่มเงินกว่า 10 ล้านนะครับจัดโปรเจกต์วันเกิดสุดเวอร์วังให้ครับบอกว่าขอบคุณมากส่วนตัวตอนนี้ยังไม่มีเวลาไปเก็บโปรเจกต์ให้ครบเพราะว่ามัวแต่ซ้อมคอนเสิร์ตอยู่นะฮะทางฝั่งคู่จิ้นอย่างหนุ่มมิวสุภสิทธิ์ก็มีการอัดคลิปดีดกีตาร์ร้องเพลงอวยพรวันเกิดให้ด้วย
โอ้โห
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เอาเรื่องนะสำหรับครั้งแรกเนี่ยแล้วก็เมื่อกี้สงสัยว่าน้องกราฟเขาอายุเท่าไหร่ปรากฏ 23 เท่านั้นน้องเอม
โอ้โหเด็กมากแล้วก็ตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมากยังไงก็ต้องรอติดตามผลงานของน้องด้วยนะคะ
ใช่ ถูก ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณค่ะผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะเนสกาแฟเรดคัพเพิ่มอาราบิก้าคั่วบดละเอียดเพื่อความหอมยิ่งกว่าค่ะ
วันนี้อูเอมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ